สวัสดีค่ะ เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะทำ หมูผัดคัชชูนัทนะคะ ค่ะ เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีเนื้อหมูส่วนสะโพกสไลด์ไว้แล้วนะคะ คัชชูนัทของเรานะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่กระเทียมทุบนะคะ น้ำซุปนะคะ ผักรวมนะคะ อันนี้ผงรสดีนะคะ อันนี้ก็พริกเผานะคะ ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรมนะคะ ค่ะ น้ำมันไว้ผัดค่ะ วันนี้เราใช้น้ำซุปไก่นะคะ จะได้อร่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำก็ได้นะคะ ใส่น้ำธรรมดานะคะ ค่ะ ตั้งกระทะขึ้นนะคะ แล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะ โอเคนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามไปด้วยกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ ตามไปด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ค่ะกระเทียมนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เนี่ยออกน้ำตาลก่อนนะคะ ก็ตามไปด้วยอย่างอื่นนะคะ ให้เขากันน้ำมันออกมาแล้วก็เกิดความไหม้นะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ค่ะเราจะใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ ตัวนี้ผัดให้เขามี น้ำหอมระเหยออกมาก่อนนะคะ ค่อยใส่หมูค่ะ เพราะว่าเขาเป็นตระกูลของหอมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตามไปด้วยเนื้อของเรานะคะ เราจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ เนื้อหมูก็ได้นะคะ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว หรือว่าเป็นซีฟู้ดนะคะ เนื้อแกะ ก็ได้ นะคะ อ่า ให้เขาเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ให้เขาเปลี่ยนสีก่อน ตามไปด้วยผักของเรานะคะ ให้เขาเปลี่ยนสีก่อนจะได้ไม่คาวค่ะ เนี่ยให้เขา เอ่อ อะไรนะ ให้เนื้อ ให้เนื้อเขาน่ะ ดูดเอาความหอมของ ของกระเทียมเนี่ย เข้าไปในเนื้อเขาก่อนค่ะ เราค่อยเติมอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าอย่านานมาก ให้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วตามไปด้วยผักเลยค่ะ วันนี้เราใส่ผักเยอะนะคะ เราต้องการจะทานเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักรวมนะคะ จะเห็นนี่เลยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะคุณผู้ชมคะ มีบรอกโคลี มีแครอท มีกะหล่ำปี มี มีเห็ด แล้วก็มะเขือเทศนะคะ คอเจ็ดก็มีด้วย ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็เติมน้ำซุปได้เลยค่ะ ค่ะ ไฟเราก็ เออ พอเราใส่ลงไปของมันเยอะนะคะ ไฟเขาอาจจะดับลงไปนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาใหม่เนี่ย ปรุงเลยค่ะ ซอสหอยนางรม ถั่วเหลืองนะคะ ฝาเขียว ซอสฝาเขียว นี่ โอเค ผงรสดีค่ะ ใส่แคชชูนัทเลยนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็คนค่ะ ใส่พริกเผาลงไปค่ะ ค่ะ ใส่พริกเผา พริกเผาเนี่ยเขามีความหวานแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าต้องการความหวานเพิ่มอีกนะคะ ก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ วันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่น้ำตาลอยู่ในนี้เยอะแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าต้องการให้ สีสันสดนะคะ ก็ใส่เยอะ เข้มข้นนะคะ นี่ นี่ค่ะ สีสันสดใสแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ทำได้ นี่ค่ะ ผัดหมูคัชชูนัทของเรา เรียบร้อย แล้วเราชิมรสชาติดูนะคะ อร่อยมากคุณผู้ชม หวานแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลอีกนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำขายก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ พบกัน คลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผัดหมู cashew nut ค่ะ